สวัสดีครับ ผมนพที่ปรึกษาการขายรถยนต์มือสองนิสสันยูคาร์ศรีสะเกษนะครับ วันนี้นะครับ จะพามาดูรถตู้อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับมีโปรโมชั่น ดีๆ มานำเสนอนะครับ ให้แฟนคลับ FC ได้ดูกันนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายรถคันนี้ให้ฟังอีกรอบหนึ่งกันเลยนะครับ ว่าวันนี้เราโปรโมชั่นอะไรมาทำให้ลูกค้ากันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมรถพร้อมกันเลยนะครับ ครับรถตู้คันนี้นะครับเป็นรถตู้นิสสันURVANนะครับปี 2015 นะครับ ปกตินะครับคันนี้ขายอยู่ที่ราคา 529,000 บาทนะครับ วันนี้นะครับเอาโปรโมชั่นมาฝากเลยครับ ปกติขายอยู่ที่ 529,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้านะครับสนใจนะครับรถภายในเดือนกุมภาหรือเดือนมีนาคมนี้นะครับ คันนี้นะครับขายอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ลูกค้า ซื้อเองนะครับตัวนี้นะครับ เพราะว่าลดราคาพิเศษให้แล้วนะครับ ราคาพิเศษเพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะประหยัดกว่าใหม่ป้ายแดงอยู่ถึง 700,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ตัวใหม่ป้ายแดงของเขานั้นนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,200,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวพาชมรถรอบๆคันกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะชี้แจงรายละเอียดให้ฟังอีกทีว่า คันนี้เป็นรถตู้นิสสันURVANปี 2015 มือ 2 นั้นนะครับ ต้องใช้เงินดาวน์ที่เท่าไหร่นะครับ ก็รับรถที่ 80,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้ได้รถเดิมสวยนะครับ เป็นรถผู้บริหารใช้นะครับ ไม่ใช่รถตู้วิ่งรับเหมาผ่านการวิ่งรับเหมารับจ้างมาก่อนนะครับ ผ่านการใช้งานมาเพียง 60,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ใครได้ไปคันนี้ถือว่าได้รถที่ดีมากเลยนะครับ รถไม่ได้วิ่งหนักนะครับ รถวิ่งแต่ในบริษัทเท่านั้นเองนะครับ เป็นเดิม standard โรงงานนะครับ เบาะนั่งภายในก็คือยังไม่ได้แต่ง VIP อะไรมานะครับ เทปเครื่องเสียงก็ยังไม่มีนะครับ จะมีเฉพาะแอร์นะครับมาให้นะครับ แล้วก็เบาะนั่งเดิม standard โรงงานนะครับ เดี๋ยวผมพาดูเลขไมล์รถคันนี้เลยนะครับ ไมล์แท้นะครับ วิ่งอยู่ที่ 66,844 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดที่มองหารถตู้ไว้ใช้งานอยู่นะครับ มาดูได้เลยนะครับ ที่นิสสันยูคาร์ศรีสะเกษนะครับ เบาะเดิมโรงงานนะครับพวงมาลัยสวยงามไม่ลอกไม่ขาดนะครับไม่มีแตกหักนะครับไม่มีรอยร้าวนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับเดิมนะครับยังไม่ได้แต่ง VIP นะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถผู้บริหารของบริษัทนิสสันใช้เองนะครับ ท่านใดได้ไปคันนี้ก็ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ครับแอร์ราว เดิมนะครับ ก็เดือนกุมภามีนานี้เราขายอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับรถคันนี้นะครับ ก็ลดให้สุดๆแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็ท่านใดพอรับราคาได้นะครับรับราคาได้ก็มาดูรถได้ที่นิสสันยูคาศรีสะเกษนะครับผม ขอคนที่รับได้จริงๆนะครับเพราะคันนี้เป็นรถ สวยเดิมจริงๆไม่ใช่รถที่ผ่านการวิ่งรับจ้างมาก่อนนะครับแค่วิ่งใช้งานในโรงงานเท่านั้นเองนะครับ รถปี 2015 นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปราคาเนาะคันนี้นะครับก็คือ ปกติขายอยู่ที่ 529,000 บาทนะครับ เรามาทำโปรโมชั่นเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เดือนมีนานี้ขายเพียง 499,000 บาทนะครับก็ ดาวเริ่มต้นที่ 80,000 บาทนะครับคันนี้ 80,000 บาทผ่อนค่างวดที่เดือนละ 10,948 บาท 60 งวดนะครับ แล้วก็หรือจะผ่อน 72 งวดเพียงงวดละ 9,216 บาทนะครับ ดาว 80,000 ผ่อนได้ละ 9,216 บาท 72 งวดนะครับย้ำอีกทีหนึ่ง 9,216 บาท 72 งวดนะครับ หรือจะผ่อนที่เดือนละ 10,100 10,948 บาทครับขอโทษทีครับ รับรถ 20,000 ผ่อนได้ละ 10,948 บาท 60 งวด หรือจะเลือกผ่อน 72 งวด ก็เพียงงวดละ 9,216 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นรถตู้ใหม่ป้ายแดงนะครับก็ราคาเขาอยู่ที่ 1,216,500 บาทนะครับ ต้องดาวที่นะครับ 25% เนาะรถตู้นะครับก็เริ่มต้นที่นะครับถ้าเป็นรถใหม่นะกรณีรถใหม่นะครับ จะดาวที่ 304,100 กว่าบาทนะครับ จะได้ผ่อนที่งวดก็เดือนละ 14,953 บาทนะครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ลองพิจารณาดูนะครับผมแต่ท่านใดที่มองหารถไว้ใช้งานรับจ้างอยู่นะครับตัวนี้จะประหยัดกว่ารถใหม่ได้ถึง 700,000 บาทเลยทีเดียวนะครับรถใหม่ของเขาอยู่ที่1.2 ล้าน แต่มือสองเรามาขายอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ก็นะครับฝาก FC นะครับ ท่านใดที่พอรับราคาได้นะครับ กับรถตู้มือ 2 ปี 2015 นะครับ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลนะครับ ของนิสสันURVANนะครับ ก็ลองแวะมาดูรถได้ที่นิสสันยูคาร์ศรีสะเกษนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดรับสภาพรถรับราคารถได้นะครับ แวะมาดูรถนะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0971399337 นะครับ ผมนพนะครับ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์มือสองนิสสันยูคาร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ